โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ อยู่กับช่องฟาร์มผู้ช่วยอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง แพะนะครับที่หายไปนะครับ ก็ปัจจุบันนะแพะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะมีโจรชุกชุมนิดนึงนะสำหรับช่วงนี้สำหรับแพะก็อยากให้ระวังกันนิดนึงนะ ก็ตัวผมเองนะครับไม่ได้ประมาทหรือแต่อย่างใดนะ ก็มีการนอนเฝ้านะครับ มีการนอนเฝ้าแพะแล้วก็ แต่อาจจะกลับเร็วนิดนึงกลับประมาณสักตี 5นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเวลาตี 5นะครับที่แพะหายไปนะครับ ก็พื้นที่ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นนานะก็อยู่ไกล บ้านคนนิดนึงแต่ก็ มันค่อนข้างที่จะรกนะสำหรับช่วงนี้เพราะว่า ฝนตกค่อนข้างที่บ่อยนะแพะจะอยู่ตรงนู้นนะเสาไฟฟ้าตรงนู้นนะครับ คอกแพะผมจะอยู่ตรงนู้นนะตรงโค้งนะก็มองมาจากทางใหญ่นะครับทางใหญ่จะอยู่สุดเสาไฟฟ้านู่นเลยนะครับ ก็จะ มองค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับเวลากลางคืนนะครับ ก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีสายแหละสำหรับคนที่ คิดจะมาจับแพะไปเขาก็ต้อง น่าจะมีถึง 3-4 คนนะสำหรับ การมาขโมยแพะนะไป3ตัวนะครับสำหรับของฟาร์มผู้ช่วยนะ ก็จะมาพูดถึงให้ฟังแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังเลี้ยงอยู่แล้วยังแบบ ตัวผมเองผมก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ประมาทนะครับ แต่ผมก็ยังหายนะครับ ก็อยากให้ระวังกันไว้นะสำหรับใครที่ มีแพะอยู่นะครับอยู่ค่อนข้างที่ไกลนะครับก็ คิดว่าน่าจะต้องใช้กล้องวงจรปิดนะ ก็ปัจจุบันก็รอกล้องอยู่นะกำลังที่จะมาติดนะครับ เดี๋ยวติดเสร็จก็จะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะว่า กล้องที่เราใช้นะเป็นแบบไหนนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนไว้นะปัจจุบันนะพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแพะ ในเขตพนมทวนหรือบ่อพลอยตอนนี้แพะค่อนข้างที่จะหายบ่อยนะครับ ก็อยากให้ระวังกันนิดนึงนะไม่ใช่ ว่าเราประมาทนะครับแต่ว่า มันชุกชุมจริงๆนะสำหรับโจรตอนนี้ครับแล้วก็เป็นมืออาชีพซะด้วยนะ ในการจับแล้วก็ในการขายนะ โอเคแหละถ้าหากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับกดติดตามฟาร์มผู้ช่วยมาด้วยละกันนะวันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับหากใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไปก่อนครับ